ลุงเบสลุงเบสลุงเบสตื่นเร็ว ลุงเบส
อะไรของมึงเนี่ย
เห็นยัง
เห็นอะไร
คลิปหนูอ่ะ
คลิปอะไรอ่ะ
ที่หนูเต้นตื้อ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 
แล้วไงอ่ะ
มันถึงร้านแล้วลุงเบสสัญญาอะไรกับหนูไว้
จริงหรือเปล่าแมวมาดูดิเอามาเปิดให้ดูดิ
ใช่ ได้ ดีให้ดู
ไหนเอา
นี่ไง
ไหนเปิดมาดูดิ
เนี่ย
หนึ่งจุดหกเลยเหรออันไหนเปิดดิคลิปเลยวะ
ลุงเบสสัญญาว่าถ้าคลิปเกินล้านใครทำคลิปได้เกินล้านลุงเบสจะพาไปกิน เค เอฟ ซี
สรุปว่า
ลุงเบสต้องพาหนูไปเพราะว่ามันเกินล้านแล้ว
แล้วต้องตอนนี้เลยไหม
ตอนนี้
อ่ะโอเค
ไป
ไปเดี๋ยวเอาเวฟทรงเชงตัวแรงไป
ถึงแล้ว
เอาชุดไหน
เอาสี่ร้อยเก้าเก้า
กินหมดเหรอ
ไม่หมด สามร้อยสิบเก้าไหม
มั่นใจใช่ไหมว่ากินหมด
ไม่สองร้อยเก้าเก้าไหม
สี่เก้าเก้าก็คงกินไม่หมดหรอก
สองเก้าเก้า
กินหมดไหม
ไม่
สองเก้าเก้ากินไม่หมดแล้วเอาเอาที่กินแบบพอดีสิ
เอาอันนี้ก็ได้ร้อยหกเก้า
อ้าวเอาชุดร้อยหกเก้าชุดหนึ่งครับ
ไม่บอกพี่เขา
เอามานั่งรอนั่งรอ ในดีใจเวลาเราดีใจเราทำไง
เย่
แค่นี้ อันนี้แก้วมาทำอะไรอ่ะ
กินน้ำ
อ่ะนี่ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องกดน้ำที่นี่กินก่อนนะคะ กินให้จุกเดี๋ยวไม่คุ้ม
ฮะ อะไรนะ
กินน้ำที่นี่ให้จุกก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับเดี๋ยวไม่คุ้ม ไปเติม
อ่ะไปเร็ว ไปมาครับ
เหมือนเดิม เบสได้ลงไปเติมน้ำกันเลย
เชิญ รอบที่สามรับน้ำอะไรมาครับ
เลมอน รอบนี้หนูจะกินน้ำส้ม
น้ำอะไรครับ
น้ำส้ม
รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สี่
โอ้โห ยังไงครับ
เติมน้ำก่อนนะ
รอบที่
ห้า
Wow.
เดี๋ยวไปเติมก่อนนะคะ ที่หกหนูว่าควรพอได้แล้วพี่เขาเติม เติมน้ำก่อนนะ
อีกแล้วเลย รอบที่
เจ็ด
มีรอบที่แปดไหมเนี่ย
พอแล้ว พนักงานสวย
อะไรนะ
พนักงานสวย
อือหือ อันนี้ไม่ตัดนะ เราจะใส่ลงไปในเราจะใส่ลงไปในคลิปด้วย
สวยจริงๆกับแบบจุกๆแบบจุก
เฮ้ยแบบจุกๆอะไรของมึงกลับบ้านได้แล้ว
ๆเออไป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 
มันนอนอะไรตรงนี้เนี่ยลืมโทรศัพท์
โทษโทษโทษ
มึนนี่แกมึนนี่แกกลับบ้านได้แล้วมึงมาจุกๆอะไรของมึง
ไป